เข้าใหม่ไมล์น้อย และที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซลครับสำคัญยิ่งกว่านั้นครับ เป็นราคาที่ต่ำมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายครับ กับเจ้า C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde คันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Benz C สอง สอง ศูนย์ D นะครับ เป็นตัว Avantgarde นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ แล้วก็ ก่อนอย่างอื่นเลย เราจะพามาดูตัว ตัวรถก่อนนะครับ ว่ารอบคันสภาพภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับ เริ่มมาที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผมคันนี้ถือว่าสภาพของตัวสีถือว่าใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ตัวของกระจังหน้าต่างๆนะครับ เป็นโลโก้ดาวขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวของเซ็นเซอร์ทั้งหมดด้านหน้า หก จุดครับ ตัวนี้เป็น Avantgarde ครับ ตัวของไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นตัว แอล อี ดี High Performance นะครับ ซึ่งเป็นตัวของโฉม ล่าสุดนะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนโฉมเป็นตัว ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ได้ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวสีสภาพด้านข้างนะครับ ตัวนี้ไร้ริ้วรอยมากๆนะครับ ถือว่าสภาพคันนี้ถือว่ากริบมากๆครับ มาพร้อมตัวของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ตกแต่งด้วยขอบสีเงินตรงคิ้วตัวขอบกระจกนะครับ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ไล่มาที่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเป็น แอล อี ดี เต็มระบบครับคันนี้ ปลายท่อคู่นะครับ แล้วก็มีตัวของเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ ด้านหลัง หก จุดเช่นเดียวกันนะครับ ให้มาทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเป็นเพื่อความปลอดภัยให้กับตัวรถนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของตัวของด้านในกันนะครับ ว่าสภาพภายในของคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เริ่มกันที่ฝั่งคนขับได้เลยครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้วนะครับ มีพร้อมตัวของ Multifunction มี Paddle Shift ให้ นะครับ แล้วก็ปุ่ม ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆ หน้าจอเป็น หน้าจอแบบ แอล อี ดี นะครับ ตรงกลางแล้วก็เรื่องเล่นนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบใหม่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวของปุ่ม ปุ่มควบคุมแอร์นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ อันนี้ตกแต่งด้วยคอนโซลลายไม้นะครับ ซึ่งให้ความคลาสสิกแล้วก็มีความหรูหรานะครับ เรียบหรูนะครับ ตัวของ ปุ่ม command ต่างๆนะครับ ตรงคอนโซลกลาง ถือว่าสภาพ คันนี้ถือว่าโดยรวมถือว่าสภาพสวยมากนะครับ ตัวเบาะอะไรต่างๆ มาถึงตัวของด้านหลังครับ ให้ดูด้านหลัง ตัวเบาะด้านหลังสภาพดีมากๆครับสำหรับคันนี้แล้วก็ เรียกกันว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยดีกว่านะครับ ตัวคอนโซลมือเปิดต่างๆนะครับ คันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับผมแล้วปิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดมากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีลูกค้าหลายๆคนตามหาเข้ามาวันนี้เอามาให้ได้ชมกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า C สอง สอง ศูนย์ ดี โอเค มาถึงกันที่ราคาหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วราคาคันนี้เท่าไหร่ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า และที่สำคัญครับไมล์ของเขาน้อยมากๆครับคันนี้เพียง สี่หมื่น กิโลนะครับกับสภาพแบบนี้ไมล์ สี่หมื่น นะครับหายากมากๆครับในตลาดตอนนี้นะครับซึ่งของที่ร้านก็มีให้ชมกันอยู่ถึงสองคันนะครับก็จะเป็นสีเทาคันหนึ่งสีบรอนซ์เงินคันหนึ่งครับสำหรับสนใจนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมนี่คือหนึ่งในตัวเลือกของท่านที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เรียนเชิญเลยครับที่ร้านนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูสัมผัสรถตัวจริงได้ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับพร้อมกับตัวของ ไลน์ต่างๆนะครับก็ทักมาได้นะครับทางแอดมินมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไหนมาให้ดูกันอีกก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับ